List ที่อยู่กับปูนนะตอนนี้สูสีแล้วก็ขับเคี่ยวกันสุดๆ จะบอกว่าเป็น my favorite top 5 ก็ไม่ได้5บวก1อ่ะ มัน ตัดใครออกไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็เลยขอเอามาเป็น5บวก1แล้วกันนะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะทุกคน Perfumelol ขอเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการ recap น้ำหอมที่ชอบมาทั้งหมดตลอดปี 22 ที่ผ่านมานะคะ ในคลิป My Favorite ปี 2022 คลิปนี้เลย ปีที่ผ่านมาปูนมีน้ำหอมที่ชอบเยอะมาก บอกเลยว่า list ที่อยู่กับปูนนะตอนนี้เป็นอะไรที่แบบสูสีแล้วก็ขับเคี่ยวกันสุดๆ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าน้ำหอมที่ปูนคัดมาในวันนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจ และก็เป็นตัวที่ใช้เองแล้วก็ชอบมากจริงๆค่ะ จะบอกว่าเป็น my favorite top 5 ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบ5บวก1อ่ะ มัน ตัดใครออกไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็เลยขอเอามาเป็น5บวก1แล้วกันนะ 6 กลิ่นที่ปูนคัดมาวันนี้ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลย บังเอิญว่า list ของปูนเนี่ยเรียงจากอากาศร้อนไปอากาศเย็นซะด้วย ตัวแรกของเราในวันนี้ก็เลยเป็นกลิ่นที่เหมาะกับช่วงหน้าร้อน ซึ่งประเทศไทยกำลังจะร้อนอีกแล้ว และน้ำหอมที่ปูนพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือคนนี้เลยค่ะ Carolina รุ่นรัว ไซส์ที่ปูนมีอยู่ตอนนี้จะเป็นไซส์ 50 ml นะคะ ขนาดกำลังดีเลย น่ารักปุกปิก แล้วก็มี chain โซ่แบบนี้ด้วย เหมือนปูนจะเคยทำคลิป short ไปแล้วรอบนึงนะ ชอบจริงๆอ่ะ ก็เลยเอามาทำในคลิป My Favorite ด้วย กลิ่นนี้เขาจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบสดชื่น สะอาด แล้วก็ fresh มากๆ กลิ่นเขาแบบผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นมากๆ top note ของเขาจะเป็นเกรปฟรุตนะคะ ginger แล้วก็ตัวใบชา มี neroli เข้ามาผสมด้วยนะคะ ติดหวานๆนิดนึง และตัวที่ฉ่ำมากๆเลยเนี่ยก็คือ blush orange ที่ทำให้กลิ่นของตัวนี้มันมีความหวานแต่ว่าไม่ได้หวานเลี่ยน มันมีความเปรี้ยวอมหวาน มีความซ่าๆจาก ginger นิดๆเนาะ ตัวนี้การกระจายตัวกำลังดีเลย ก็คือเรายังได้กลิ่นแล้วก็ไม่ได้กระทบกับคนรอบข้างสักเท่าไหร่ การติดทนตัวนี้อาจจะไม่ได้ทนมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ว่าความสดชื่นที่น้องให้ตลอดระยะเวลาที่เขายังติดผิวเราอยู่เนี่ย ปูนบอกได้เลยว่าสดชื่นเย็นจนลืมร้อนไปเลยแหละ มันก็เลยเป็นกลิ่นที่ปูนชอบแล้วก็ใช้บ่อยมากๆในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาค่ะ Carolina รุ่นรัว ตัวถัดมานะคะ เป็นตัวที่ปูนได้ลองเมื่อช่วงอากาศใกล้หนาว แล้วก็เป็นกลิ่น warm ที่เหมาะกับช่วงอากาศเย็น หรือใครที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ ใช้ทั้งหมดที่ปูนกำลังจะพูดถึงนี้ได้สบายๆเลย และลำดับที่ 4 นะคะ ก็คือคนนี้เลย Replica ค่ะ by the Fireplace Replica ปูนทำคลิปรีวิวน้ำหอมแบรนด์นี้บ่อยมาก แต่กลิ่นที่ปูนยังไม่เคยเอามาลองจริงจังสักที ก็คือกลิ่น by the fireplace เขาอยากให้เรานึกถึงบรรยากาศ ใช่ น่ารัก พอดีเลย น้องไปละปูนได้เก้าอี้คืน <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ by the fireplace นะคะ by the fireplace เนี่ยเขาอยากให้เรานึกถึงบรรยากาศหน้าหนาว เตาผิง ผิงไฟ ผิงฟืน คริสต์มาส ปีใหม่อะไรอย่างนี้ พอปูนดมปุ๊บปูนรู้สึกเลยว่ามีกลิ่นไม้กำลังถูกเผาดังเปรี้ยเปรี้ยอยู่ใกล้ๆ กลิ่นไม้ที่เขาใส่ลงไปในนี้จะเป็นไม้กัวแอกนะคะ มี chestnut นะคะ ช่วยเพิ่มความแบบ nutty ความครีมให้กับกลิ่นตัวนี้ แต่เมื่อดมไปเรื่อยๆนะ เราจะได้กลิ่นที่มีความหวานอ่อนๆละมุนละมุนจากตัว Orange Blossom นะคะ แล้วก็มีวานิลาที่กลิ่นค่อนข้างจะชัดเจนเลย มันก็เลยเป็นกลิ่นไม้ warm spicy ที่ติดหวาน กลิ่นนี้นะคะใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย ให้ความรู้สึกแบบเป็นคนอบอุ่นโรแมนติกนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะ ปูนขอเรียกเป็นอันดับ3+1นะ และอันดับ 3 นี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปี 22 นี้เอง เป็นกลิ่นที่แวบแรกปูนได้กลิ่นแล้วแบบ ปูนต้องโดนน้องคนนี้ให้ได้ และกลิ่นที่ปูนกำลังพูดถึงอยู่ก็คือคนนี้เลยค่ะ Prada Paradoxe นี่เป็นกลิ่นที่ดีงามหอมหวานเย้ายวนถูกใจปูนมากๆ แถมตัวขวดก็ยังสวยงามตามสไตล์โลโก้ Prada นะคะ เดี๋ยวกลิ่นของเขาจะเป็นยังไงเราดมไปพร้อมกันนะ โอเค กลิ่นของเขาแบบหอมหวานเย้ายวนสุดๆ ทำให้นึกถึง Tom Ford Serenade ผสมแบบ Jean Paul Soul Candle เลยค่ะ มันเป็นกลิ่นแนวแบบน้ำหอม ด้วยความสดชื่นแบบนี้นะคะ top note ของเขาเป็นเบอร์กามอตแล้วก็ลูกแพรค่ะ เป็นความสดชื่นติดหวานเพื่อเอามาเสริมกับดอกไม้ขาวที่กำลังจะตามมานะคะ ดอกไม้ขาวที่ว่าก็คือกลิ่น Orange Blossom นะคะ Jasmine ค่ะ เป็นกลิ่นดอกไม้ขาวที่หอมหวานเย้ายวนใจปูนมากๆ ยิ่งพอเราดมไปเรื่อยๆนะคะ ตอนท้ายของเขาจะมีความแบบวานิลา benzoin นะ แล้วก็ musky ยิ่งช่วยทำให้กลิ่นนี้ดูละมุนหอมกลมกล่อมมากๆ พอมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานมันเลี่ยนอะไรกันไปหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่ปูนรู้สึกว่าเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งปีได้เลยนะคะ มันมีความแบบหอมหวานเย้ายวน แต่ว่าก็มีความสดชื่นอยู่ในตัวเองด้วย จะใส่ไปทำงานไปเดทปูนว่าโอเคมากๆ ก็เลยเป็นกลิ่นหวานหอม floral amber ที่ปูนชอบสุดๆเลยค่ะ ลำดับที่2+1นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ปูนทำคลิปบ่อยมากในปี 2022 ที่ผ่านมา เพราะเป็นกลิ่นที่ปูนใช้เองแล้วก็ชอบมาก แต่ว่าก็หาซื้อยากมาก แล้วก็ราคาแรงขึ้นทุกปีเลยสำหรับคนนี้ที่ปูนพูดถึงก็คือ Diptyque Eau Rose ถ้าใครเป็นแฟน Diptyque นะคะ จะรู้เลยว่ากลิ่น Eau Rose ตัว EDP ตัวนี้ของเข้าไทยทีไรแม่งหมดเคาน์เตอร์ตลอดเลย แล้วปูนก็คือคนที่ไม่เคยทันเลย ก็เลยใช้น้องจนบอแบแบบนี้เลยจ้า แต่ยังเหลือพอให้เราดมกันได้นิดหน่อยนะคะ Rose EDP ตัวนี้ปูนทำคลิปบรรยายแบบละเอียดละเอียดไปหลายรอบเนาะ เผื่อว่าใครอยากฟังปูนอธิบายโน้ตละเอียดเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านบนนะคะ มีทั้ง 2 คลิปเลย ส่วนวันนี้เราจะมาดมเพื่อให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ สมัยที่เรายังได้ใช้ Rose EDP กันนะคะ โอเค ได้สัก 1-2 สเปรย์มั้ง ดมแล้วเหมือนวาร์ปไปอยู่สวนกุหลาบอะสวนกุหลาบที่แบบปักอยู่บนกระถาง ฝนเพิ่งตก มีกลิ่นไอดิน มีกลิ่นน้ำเย็นๆ แล้วก็มีดอกกุหลาบกำลังแบบ บาน เป็นกลิ่นกุหลาบที่ deep แล้วก็ dark อย่างที่ปูนเคยพูดไว้ ดมกี่ทีก็ชอบเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าดูเป็นเด็กน้อยสดใสจนเกินไป มันยังให้ความเป็นผู้ใหญ่ ดูมี ความมั่นคง ดูเป็นผู้หญิงที่เก่ง ก็เลยเป็นกลิ่นที่ปูนชอบมากๆ เลยเป็นกลิ่นที่ปูนพูดถึงอยู่ตลอดในปี 2022 แล้วปูนก็ไม่แปลกใจเลยว่าในคลิป My Favorite เขาจะต้องติดบนๆแน่นอน สำหรับสาวๆที่อยากได้น้ำหอมกุหลาบที่มันไม่ได้หวานแหววจนเกินไป ไม่ได้สดชื่นจนเกินไปนะคะ มีมิติความเขียวของใบก้านเล็กน้อย มีกลิ่นไอดิน มีกลิ่นไม้ มีกลิ่นน้ำฝน มีกลิ่นกลีบกุหลาบนะคะ ปูนแนะนำ Diptyque Eau Rose ตัวนี้เลย รุ่น EDP เป็นกลิ่นกุหลาบที่ดีมากๆ คู่ควรแก่การลองสักครั้งหนึ่ง มาถึงลำดับ 1+1 นะคะ หนึ่งในนั้นคือคนที่ถือมงอันดับ 1 My Favorite ปี 2022 ไว้กับตัวเอง แต่อีกคนหนึ่งดันเป็นอีกหนึ่งที่ปูนไม่สามารถตัดออกได้จริงๆ ก็เลยเป็น top ใน top เอาไปเลยค่ะ ให้เขาอยู่ใน Hall of Fame ของปูน และขอเริ่มต้นด้วยอันดับ 1 ของ My Favorite ปี 2022 กับคนนี้เลยค่ะ Dior Pure Poison ตัวนี้นะคะปูนได้มาเมื่อกลางปีที่ผ่านมา เพราะว่า Rose EDP ของปูนอะหาซื้อยากเหลือเกิน แล้วก็ปูนไม่สามารถจับจองเขาได้ทัน ก็เลยพยายามจะเฟ้นหาน้ำหอมอื่น เพื่อให้เราได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง แต่กลิ่นที่ได้มาดันไม่ใช่กลิ่นกุหลาบ แต่กลายเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวนะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้ขาวที่มีความสดชื่น ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป เดี๋ยวเรามาลองดม ยาพิษสีขาวบริสุทธิ์ตัวนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆที่ผ่านมาปูนหยิบเขามาใช้บ่อยมาก เพราะว่ายิ่งเย็นปูนรู้สึกว่าเขายิ่งฟุ้งกระจายดี แล้วก็เหมาะกับอากาศที่มันเย็นๆมากๆเลย <sighs> กลิ่นเขาหอมมาก คือกลิ่นของเขาจะมีความแบบดอกไม้ขาวผสมผลไม้นะคะ top note ของเขาเนี่ยจะมีความสดชื่นจากส้ม เบอร์กามอต แล้วก็ตามด้วยดอกไม้ขาวที่เป็น jasmine neroli นะคะ แล้วก็ gardenia โดยปกติแล้วเวลาเราเจอกลิ่น gardenia ผสมกับกลิ่นมะลิเนี่ย มันจะค่อนข้างตลบอบอวนแบบแป้งๆหน่อยเนาะ แต่ด้วยความที่ตัวนี้เขามีกลิ่นส้มเข้ามาตัดเลี่ยนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นดอกไม้ขาวที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้ตลอด ยิ่งช่วงปลายปีที่อากาศเย็นๆ ตัวนี้ยิ่งใช้ได้ดี ปูนก็ยิ่งหยิบเข้ามาใช้ตลอดเวลาเลยค่ะ มันให้ความแบบนุ่มนวลละมุนละมุนแถมมีกลิ่นไม้อุ่นๆนะคะ ยิ่งอากาศหนาวๆมาเจอกลิ่นอุ่นๆ ที่มีความหอมหวานปนสดชื่นแบบนี้ ปูนบอกเลยว่าปูน love น้องคนนี้มากๆ ถ้าพูดถึงน้ำหอม Dior ยังไม่ค่อยมีใครนึกถึงน้ำหอมใน line up ของ Poison เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหอมตัวนี้ก็เลยยังสามารถหาซื้อได้เรื่อยๆในที่ไทย จะได้หมดปัญหาแบบน้ำหอมมันฮิตมากจนไม่สามารถซื้อได้ และด้วยเหตุผลนี้เอง ทั้งความชอบและการหาซื้อง่าย น้องเลยเอาอันดับ1ไปเลยจ้า อันดับสุดท้ายที่สุดของที่สุดน้ำหอมที่ปุณชอบและเป็น my favorite ของปี 2022 ผู้ถือมงกุฎเพชรเลี่ยมทองนะคะ กลิ่นที่ปุณกำลังพูดถึงในวันนี้คือกลิ่นที่ไม่สามารถหาซื้อได้อีกแล้ว นั่นก็คือ Tom Ford Cafe Rose กลิ่นนี้นะคะเคยเป็นอันดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเช่นกัน ตอนนั้นที่ปุณทำรีวิวของเขาเนี่ยเป็น size sample ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็พูดไว้ว่าถ้ามีเงินนิดๆหน่อยๆ ก็จะพยายามไปหาน้องมาให้ได้ แล้วตอนนี้ปุณก็ได้เขามาแล้ว พร้อมกับข่าวร้ายจาก BA นั่นก็คือ น้อง discon แล้วนะคะทุกคน ถ้า BA ไม่ได้เชียร์ขายจนเกินไปแล้วบอกปูนว่า discon แล้วอะนะเขา discon ไปแล้วแล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วกลิ่นนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดมไปพร้อมๆกันนะคะ แค่คิดว่าเราจะไม่สามารถหาซื้อเขาได้อีกต่อไปก็รู้สึกแย่แล้วอะ เป็นกลิ่นที่ปูนดมแล้วปูนชอบมากๆ จากที่ปูนไม่ค่อยชอบกลิ่นไม้กฤษณาหรือไม้อูดนะคะ ปูนก็เริ่มชอบกลิ่นอูดมาจากเขาเนี่ยแหละ เขาจะเป็นกลิ่นแนวแบบ woody ผสม warm spicy แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบเข้ามาผสมด้วย โน้ตกุหลาบหลักๆของเขาก็จะเป็น May rose ค่ะ Turkey rose มีกลิ่นเม็ดกาแฟนะคะ เข้ามาผสมปนอ่อนๆ ให้มันได้สไตล์แบบคาเฟ่นิดนึง แต่ในใจปูนปูนมีความรู้สึกว่าปูนได้กลิ่นช็อกโกแลตมาเบาๆด้วยนะ ตอนท้ายๆมันจะมีกลิ่นแบบ patchouli ผสมกำยานค่ะ ให้ความรู้สึกแบบควันๆนิดนึง มันจะคล้ายๆกับเราเอาไม้ไปเผา กลิ่นของเขาก็เลยเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความ deep deep มีความกลิ่นไม้เผานิดนึง ไม่รู้เหมือนกันทำไมคาเฟ่ถึงมีกลิ่นไม้เผา แต่ว่าพอรวมๆกันแล้วค่ะทุกคนกลิ่นนี้เป็นกลิ่นกุหลาบไม้ที่ดีมากๆ เป็นกลิ่นที่ปูนชอบมากๆ สเปรย์แล้วสามารถดมได้ทั้งวันเลย และด้วยความที่เขาไม่สามารถหาซื้อได้อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นน้ำหอมที่ปูนเอาขึ้นหิ้งแล้วก็แปะไว้ใน Hall of Fame คนแรกเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5+1 My Favorite Fragrance ปี 2022 ที่ปูนชอบที่สุด มีขวดไหนถูกใจเพื่อนๆบ้างไหมคะ และถ้าให้เลือก1ขวด เพื่อนๆจะเลือกขวดไหนที่เป็น the best ใน the best ที่สุดของตัวเองบ้าง คอมเมนต์กลิ่นที่ทุกคนชอบไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวปุณจะลองไปหามาดมบ้าง สำหรับวันนี้ Perfume LL ไปกันแล้ว บ๊ายบาย